เรื่องผีสี่ทุ่ม ความลับในกระจกบานเก่า สวัสดีครับทุกคน กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วผมได้เล่าเรื่องของไอ้ดำและเสียงลึกลับในห้องเก็บของเก่าไป หลายคนก็คงจะขนลุกกันไปบ้างแล้ว วันนี้ผมจะมาเล่าอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าขนลุกไม่แพ้กัน เหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องกลับมาเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างเต็มตัว และมันก็เกิดขึ้นในคฤหาสน์หลังเดียวกันนี้แหละครับ หลังจากที่ผมได้เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับไอ้ดำอย่างสงบสุข และโครงการรีสอร์ทก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น ผมใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการดูแลและปรับปรุงคฤหาสน์ วันหนึ่ง ในขณะที่ผมกำลังทำความสะอาดห้องโถงใหญ่ชั้นสอง ซึ่งเป็นห้องที่เชื่อมต่อกับระเบียงยาว ผมสังเกตเห็นมุมหนึ่งของห้องที่ถูกบดบังด้วยกล่องผ้าคลุมเก่าๆ ที่ผมคิดว่าเป็นผ้าคลุมเฟอร์นิเจอร์ธรรมดา แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ผมจึงเดินเข้าไปใกล้ๆ และดึงผ้าคลุมนั้นออก สิ่งที่อยู่ภายใต้ผ้าคลุมนั้น คือ กระจกบานใหญ่บานหนึ่ง มันเป็นกระจกเงา ทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ากรอบไม้แกะสลักอย่างวิจิตรบรรจง แต่กรอบไม้เริ่มผุพังตามกาลเวลา และผิวของกระจกก็เต็มไปด้วยคราบสกปรก และรอยขีดข่วนบางๆ ดูเก่าแก่และลึกลับอย่างบอกไม่ถูก ผมพยายามเช็ดทำความสะอาดกระจก แต่คราบสกปรกบางอย่างดูเหมือนจะฝังแน่นอยู่ด้านใน ไม่ว่าจะเช็ดเท่าไหร่ก็ไม่ออก สิ่งที่แปลกที่สุดคือเมื่อผมส่องกระจกบานนี้ ผมไม่เห็นเงาสะท้อนของตัวเองอย่างชัดเจน มันเป็นเหมือนภาพเบลอๆมัวๆ ราวกับมีหมอกบางๆ ปกคลุมอยู่ตลอดเวลา ในตอนแรก ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะกระจกเก่ามากจนเสื่อมสภาพแล้ว แต่เมื่อผมลองนำกระจกบานอื่นมาวางเทียบกัน กระจกบานอื่นกลับสะท้อนภาพได้ชัดเจนดี ผมรู้สึกประหลาดใจกับกระจกบานนี้ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากในตอนแรก ผมคิดว่ามันเป็นเพียงของเก่าที่ชำรุดไปตามกาลเวลา ผมจึงตัดสินใจที่จะเก็บกระจกบานนี้ไว้ในห้องโถงนั่นแหละ เพราะมันดูเข้ากับบรรยากาศเก่าแก่ของคฤหาสน์ดี แต่แล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้น คืนหนึ่ง ในขณะที่ผมกำลังนอนอยู่ในห้องนอนของผม ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากห้องโถงใหญ่ ผมได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากห้องโถง เสียงนั้นเหมือนกับเสียงคนกำลังกระซิบกระซาบกัน แต่ฟังไม่รู้เรื่อง ผมตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกไม่สบายใจ และพยายามเงี่ยหูฟัง เสียงนั้นก็เงียบไป ผมคิดว่าอาจจะเป็นเสียงที่ผมฝันไปเอง แต่แล้วเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันชัดเจนขึ้น และผมรู้สึกเหมือนมันกำลังเรียกชื่อผม นาที ผมลุกขึ้นจากเตียงอย่างช้าๆ และเดินตรงไปยังห้องโถงใหญ่ แสงจันทร์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ทำให้ห้องดูมืดสลัวและเต็มไปด้วยเงา เมื่อผมเดินไปถึงหน้ากระจกบานเก่า ผมก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะในกระจกบานนั้น แทนที่จะเป็นภาพสะท้อนของห้องโถงที่มืดมิด มันกลับเป็นภาพของห้องที่ดูแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันเป็นภาพของห้องที่มืดมิดยิ่งกว่า มีหมอกควันสีเทาปกคลุมไปทั่ว และมีเงาตะคุ่มๆเคลื่อนไหวไปมาอยู่ภายใน เงาสะท้อนนั้น ผมเห็นเงาร่างคนหลายคนกำลังเดินผ่านไปมาอย่างเชื่องช้า บางครั้งก็หยุดนิ่ง แล้วหันมามองทางผม แต่ใบหน้าของพวกเขาพร่ามัวจนมองไม่เห็นรายละเอียด ผมรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปในกระจกบานนั้น ผมยืนนิ่งอยู่ตรงหน้ากระจก ไม่สามารถขยับเขยื้อนได้ แล้วเสียงกระซิบก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มันดังมาจากในกระจก และมันไม่ใช่เสียงเดียว แต่เป็นเสียงกระซิบหลายเสียงที่พูดพร้อมกัน ฟังดูน่าขนลุกและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ผมรู้สึกว่าอุณหภูมิในห้องลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว จนผมสามารถสัมผัสได้ถึงไอเยือกเย็นที่แผ่ออกมาจากกระจกบานนั้นได้ จู่ๆเงาร่างหนึ่งในกระจกก็เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ มันเป็นเงาร่างของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีผมยาวสยาย ผมมองไม่เห็นใบหน้าของเธอ แต่ผมสัมผัสได้ถึงความเศร้าโศกและความอาฆาตแค้นที่แผ่ออกมาจากเงาร่างนั้น เธอชี้มือมาทางผม แล้วเสียงกระซิบเหล่านั้นก็ดังขึ้นพร้อมกันว่า มา มาอยู่กับพวกเรา ผมตกใจสุดขีด ผมพยายามถอยหลัง แต่ขาของผมกลับก้าวไม่ออก ผมรู้สึกเหมือนมีบางอย่างกำลังจับข้อเท้าของผมไว้ ผมพยายามดิ้นรน แต่ก็ไม่เป็นผล แล้วจู่ๆ ผมก็รู้สึกเหมือนมีแรงดึงมหาศาลกำลังดึงผมเข้าไปในกระจก ผมเห็นมือของเงาร่างนั้นกำลังเอื้อมออกมาจากในกระจก ผมกรีดร้องออกมาสุดเสียง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงไป เมื่อผมตื่นขึ้นมาอีกครั้ง ผมก็พบตัวเองนอนอยู่บนพื้นห้องโถง แสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ผมรีบลุกขึ้นมาและมองไปที่กระจกบานเก่า มันยังคงอยู่ที่เดิม ดูเก่าแก่และมืดมัวเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่คราวนี้ผมเห็นรอยร้าวเล็กๆ เพิ่มขึ้นมาบนผิวกระจก เหมือนรอยร้าวที่เพิ่งจะเกิดขึ้นใหม่ ผมรู้สึกอ่อนเพลียและหวาดกลัวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ผมแน่ใจว่าสิ่งที่ผมเจอเมื่อคืนไม่ใช่ความฝัน มันเป็นเรื่องจริง กระจกบานนี้ไม่ได้เป็นแค่กระจกธรรมดา มันคือประตูสู่โลกอื่น หรือเป็นที่กักกิ่มวิญญาณเร่ร่อนที่รอคอยใครสักคนที่จะหลงเข้าไปในกับดักของมัน ผมรีบวิ่งลงไปหาพงษ์เพื่อนสนิทของผมทันที ผมเล่าเรื่องกระจกบานเก่า และสิ่งที่ผมเจอให้พงษ์ฟังอย่างละเอียด พงษ์ฟังด้วยสีหน้าที่ซีดเผือดเลย เขาบอกว่า นาที นายเจอดีเข้าให้แล้วนะ กระจกน่ะ ไม่ใช่ของที่จะเก็บไว้ในบ้านเฉยๆได้หรอกนะ ยิ่งเป็นกระจกเก่าๆแบบนี้ บางทีมันอาจจะเคยเป็นของที่ใช้ในพิธีกรรมอะไรบางอย่าง หรือไม่ก็เป็นที่สิงสถิตของวิญญาณร้ายมาตั้งแต่แรกแล้วก็ได้ พงแนะนำให้ผมรีบนำกระจกบานนั้นไปทิ้ง หรือไม่ก็ทำพิธีจัดการอะไรบางอย่าง เพราะถ้าปล่อยไว้มันอาจจะนำเรื่องร้ายมาสู่ผมได้มากกว่านี้อีก ผมตัดสินใจที่จะทำตามคำแนะนำของพง ผมพยายามจะยกกระจกบานนั้นออกไปจากห้องโถง แต่กระจกบานนั้นกลับหนักอึ้งอย่างไม่น่าเชื่อ เหมือนมีบางสิ่งกำลังยึดติดอยู่กับมัน ผมลองหลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถขยับมันได้เลย ผมเริ่มรู้สึกสิ้นหวัง ผมกลับมานั่งอยู่หน้ากระจกบานนั้นอีกครั้ง ด้วยความรู้สึกหวาดกลัวและสับสน ผมมองเข้าไปในกระจกอีกครั้ง คราวนี้ภาพในกระจกยังคงเป็นภาพห้องที่มืดมิด และเต็มไปด้วยหมอกควัน แต่เงาร่างเหล่านั้นไม่ได้เคลื่อนไหวอีกต่อไปแล้ว พวกเขานิ่งสนิทและจ้องมองมาที่ผมด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ผมไม่รู้จะทำอย่างไร ผมคิดถึงไอ้ดำ ผมเชื่อว่าไอ้ดำที่อยู่ในห้องเก็บของเก่า เขาเป็นวิญญาณที่ถูกเข้าใจผิด และเขาก็ไม่ได้ทำร้ายผม แต่กระจกบานนี้มันดูเหมือนจะเป็นช่องทางของบางสิ่งบางอย่างที่ต้องการจะทำร้ายผม หลังจากวันนั้นผมก็ไม่กล้าเข้าใกล้กระจกบานนั้นอีกแล้ว ผมใช้ผ้าคลุมมันไว้เหมือนเดิม และพยายามที่จะไม่มองไปทางนั้น แต่ถึงอย่างนั้น บางครั้งผมก็ยังคงได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆ ดังมาจากห้องโถงในตอนกลางคืน และบางครั้งผมก็เห็นเงาตะคุ่มๆแวบผ่านตรงกระจกบานนั้นด้วย ผมรู้ดีว่าผมยังคงต้องหาทางจัดการกับกระจกบานนี้ให้ได้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ผมหวังว่าสักวันหนึ่ง ผมจะสามารถไขปริศนาของกระจกบานนี้ได้ และนำความสงบสุขกลับคืนสู่คฤหาสน์แห่งนี้อย่างแท้จริง เรื่องราวของผมคงจะจบลงตรงนี้ก่อนนะครับ แต่ความลับในคฤหาสน์แห่งนี้ยังคงมีอีกมากมาย และผมก็ไม่รู้ว่าผมจะต้องเจออะไรอีกบ้างในอนาคต แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้แน่ชัดก็คือ คฤหาสน์แห่งนี้ไม่ได้เป็นแค่คฤหาสน์ธรรมดา แต่มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ความลับ และวิญญาณที่รอคอยการเปิดเผย แล้วคุณล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์แปลกๆ เกี่ยวกับกระจกเงาบ้างไหม ลองมาแชร์กันได้นะครับ บางทีเราอาจจะมีอะไรที่คล้ายกันก็ได้
ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ